มื้อนี้เฮาเฮ็ด
วันนี้เสนอเมนู ซอยจุเนาะ
อีนี่ใส่โจะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็พบกับอั๋นบ้านนอกคือเก่าพี่น้องเนาะ อั๋นบ้านนอกพา มาเบิ่งวัดป่า สว่างเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นน่าจะปิดแล้วเนาะมันค่ำแล้วเนาะเพิ่นปิด ปิด จราจรบ่ให้เข้าในเขตวัดเขตวัดจากข้างในเนาะ ข้างในเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปข้างในมันจะเป็นวัดป่าแบบ แบบนักเรียนมาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมยังสักผมเคยมาตั้งแต่สมัย เรียนประถมมัธยมเนาะ อันนี้เป็นอาจจะเข้าได้ห้องนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้างในเขาบ่ได้คือ พาพี่น้องมาชมความสวยงามของวัดป่าสว่างวีระวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อนี่บ่วัด
อยู่สว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ สว่างวีระวงศ์เนาะเป็นวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างใน เงียบ รถก็ไปเก็บมาพี่น้องเนาะ หนึ่งศูนย์ตรงมานะพี่น้องนี่ หนึ่งศูนย์ตรงมาเนาะเพราะว่ารถคู่กรณีที่ว่ามาส้นตำดากะ ลงถ่ายหนึ่งศูนย์คือกันเนาะบ่ได้บ่ได้บอกหวยได้นี่ บอกตัวเลขซื่อๆ
ฮ่าฮ่าทนหวยเนาะ
<laughs> เนี่ยก็บ่ลงมา
บ่ได้บอกนะครับเด้อ
ว่า
แต่ว่าเพียงแค่เออ
แม่มันเลขมันตรงกันพอดีเนาะพี่น้องเนาะมันแบบ
มันตรงกันพอดีเนาะ หน้าบ้าน
เออ
เอ้ยวัดป่า
วันหยุด เมียพาเมียมาเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
วัดนี้วัดป่าอะไรนะวัดป่าสว่างบริวงศ์
ถอดแมสเลย
ใช่ไหม
วัด อ่าวัด
วัดอะไรน้องหวาน
วัดป่าวัดป่าสว่าง
วัดป่าสว่าง
วัดป่าสว่างเนาะ
อ๋อสว่างงามเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็มักมาถ่ายพรีเวดดิ้งอิหยังกันอยู่วัดนี้เด้
อืมใช่ไหม
ใครมีห้างกระทายที่ไหน
เคยเห็น
อ่ะให้ไปดิ่งอ่ะเดี๋ยวถ่ายอ่ะ
เลยแล้วเลยเวลาแล้ว
อืม <laughs>
เลือดออก
โอ้ยแกะว่างั้นคือจั่งคันอยู่
ส่วนมากเขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะแบบใส่ใส่ชุดไทยมาก
แม่น
อืม
เนาะ
อืมเคยเห็นหลายอยู่
ชุดไทยมาก
งามเนาะเหมือนแกะสลักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หวาน
เอาให้พี่น้องยัง
ป่ะยังไปเบิ่งข้างใน
แต่ว่าเพิ่นปิดแล้วมั้งนี่วันหยุดเนาะว่าเห็นบ่เลาติดป้ายวันหยุด
อ๋อวันหยุด
แม่นปกติเพิ่นสิตัดออกแล้วก็สิงามกว่านี้
อ๋อ อ๋อถ้าข้างในมีมีอีกบ้านน้องหวานข้างใน
ยามฝนมันสิประมาณนี้เนาะ
บ่มีแล้วค่ะเพิ่นจะให้เบิ่งแค่นี้เพิ่นจะให้เข้าฮอดแค่นี้
อ๋อแค่นี้
เขาเคยมาปฏิบัติธรรมข้างในนะ
เออแต่ว่าพวกปฏิบัติธรรมเขาจะอยู่ข้างใน
มาเข้าค่าย
อ๋อ
เอาเคยมาอยู่บ่
นักเรียน เออเขาไปไป
อุ๊ย
อ๋อ
จอยไปกี่เพิ่นเคยมา
สมัยเป็นหนุ่มหน่อยป่ะบ้าน
มาเข้าค่ายเนาะ
อืมเราเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับมันใกล้ๆ
บรรยากาศ
ปาด อ๋อ งามอยู่เนาะบ้าน
เบิ่งมันผ่านเนี่ยเหมือนแกะสลักเหมือนแบบ
คือเป็นไม้อะ
เพิ่นออกแบบอลังการนะมันแบบเป็นแบบเบิ่งแล้วสบายหูสบายตาเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วข้างในนี่ เพิ่นให้ปกติเพิ่นให้ไปไหว้พระแม่นบ่บ้านข้างในปกติ
ข้างในส่วนมากจะ มันบ่ค่อยมีภาพมันจะเป็นโล่งๆเป็นอันนั้นนะเป็นแบบที่จำที่จำที่จำได้นะ มันจะเป็นเหมือนเหมือนแบบเป็น
อ๋อ
ห้องปฏิบัติธรรมอะไรสักอย่างเนาะ
ห้องปฏิบัติธรรม
วัดธรรม
แต่ว่า
วันหยุดก็มีโอกาสได้มาเลาะบาวเหล่เนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะโอเล่บ้านนอกกับอันบ้านนอก
ทีมงานมักม่วน
งานสายจวดเนาะ
สายจวด
กินเที่ยวเล่นงานอยู่น้ำ
หนึ่ง
อยู่น้ำอันบ้านนอกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
เอามันตัวตนของของ
ความดีก็อยู่นี่ความชั่วก็มีเนาะ
เขาเปิดว่าคมซัวคือเอิ้นว่า
ทั่วถึง
เราถึง <laughs> ปานกลางปานกลางเราต้องเดินสายกลาง ใส่ หนึ่งงูน้อยอยู่ใส่เฮ้ยพ่อพี่น้องพองูพอดีครับ โชคครับหันไป
มาวัดกับพองูเนาะ
พองูนะครับนะ
ไปไปทายไปหรอบ่ไปไปทาย
เอ่อ
ไม่เข้าเนาะก็เป็นอากาศในห้องก็สิได้ เดินทางกลับบ้านเนาะเพราะว่าเฮามาตั้งแต่วัดป่าปากโดมกันแล้วเฮาก็สิ
ใช่แล้ว
เขากลับวารินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพอได้ไหมพี่
ครับ งูน้อยครับ น่ารักนะเอาไปเลี้ยงไหม
เฮ้ยตื่นเบิดหมอนี่
เออเอาไปเลี้ยงไหม
จะเดินบ่
อะไรสะเดิด
เสด็จสะดุ้งวะ
สะดุ้ง สะดุ้ง
เออ เสด็จแต่ยังว่าเสด็จนะ
ค่อยมาสะเดิดผ้าเมียดสะเดิดงู
อืม
ก็เห็นงูเหรอสายตาสิจับจ้องจะงูได้บ้าเนี่ย
อ่ะถ่าย
อุ้ยงามแห้งเนาะ
ถ่ายถ่ายดู
อ่ะถ่ายรูปให้
อุ้ยฝ่าห่วงแล้วพี่น้องถ่ายรูปบ่
อ่ะ ถ่ายรูปไปเร็วหนึ่งสอง แชะ
แชะแล้ว
<laughs> เฮ้ย
พี่น้องเนาะ เอาอีกเดินทางกลับบ้านกันพี่น้องเดี๋ยวไปไปเจอกันบ้านอ้ายบ้านนอกพุ่นละพี่น้องเนาะ
ไปสิมีหยัง
ไปเลย
ไปไปกัน
จับหอนกะหอนตัวกะจับต้องลมมาเป็นบ่
หมูชั่วอะไรกัน
เมนูเฮา บ่ได้กินแกงเห็ดก็สิกินซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ
ครึ่งโลนะบ้าน
ฮะ
ครึ่งโลนะ
ครึ่งโลพอบ่เบิดดอก เอาเอาเอาแต่เนื้อก็ได้
เอาแต่เนื้อนะ
เอาแต่เนื้อ ร้านหน้าโลตัสเด้อพี่น้องเนาะก่อนฮอดบ้านอ้ายบ้านนอก หน้าโลตัสวารินชำราบเนาะ เห็นพ่อบ่ได้กินนี่กิน
นี่ว่า
กินซอยจุเอา เอาหยัง
เอาแล้วเอาพักกันเลย
เอาแต่หอมรวมอ่ะ
รวมนะ
เอารวมกับบักแตงบ่กินอยู่บ่ เอารวมมาเดี๋ยวก็พอแล้วมั้ง เอาเอาไปเจียวบ่
กินครับ
บักแตงเอาอยู่บ่บักแตงนำดิ
ข้าวกวาดพี่วะ
เออข้าวคั่วเอาแต่ข้าวคั่วนะพี่พงมีอยู่
ใช่ปะ
เออไปเอาไปสั่วนะเพื่อได้สั่ว
เอา แดงไทยนะ
กินเนื้อนะเพื่อนเนาะ ซอยจุรอบค่ำ
หลังจากที่อยาก
โลโลจะบาทป่ะค่ะโล
สามร้อยครับ
สามร้อย ตอนนี้
หลังจากที่เราอยากกินมานานแล้วซอยจุ
บ่ได้กินเดิม เมื่อคืนว่าสิกินกับบ่ได้มานะมันดึก บ่มีไผกล้ามาเมื่อคืนก็ได้พี่น้องเนาะ บ่ล่ะพี่น้องเมนูเฮาซอยจุมื้อนี้
โอน เป็นเลขบัญชี
พักของเสียเอาพัก
พักที่พี่ สบายแล้ว
ได้หรือเปล่า
ใช่แล้วเด้ นำแล้วเด้
พี่น้องตอนนี้เฮา ตัดภาพมาฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงาน บ่าวแท็บมาฮอดแล้วไอ้ส่งก็ ไอ้ส่งก็อยู่หน้าบ้านเนาะกับจานลูกทีมงานอันบ้านนอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่แล้ว
มื้อนี้ บ่เน้นแอลกอฮอล์พี่น้องเน้นกินข้าวกินน้ำเนาะมื้อนี้เนาะข้าวคั่ว
มันนี่เฮาเฮ็ด
มื้อนี้เสนอเมนู ซอยจุเนาะ
อีนี่ใส่จุ
เดี๋ยวเราไปซื้อมามาหั่นนะพี่น้องเนาะซอยจุ
เออ
กับพ่อนี่ต้ม ต้มน้ำยาปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรเออ
สั่ว สั่วข้าวปุ้นเนาะ
ตัวข้าวปุ้นเนาะ บ้าน
ต้มน้ำยาปลาแดกสั่วข้าวปุ้นเนาะผักเข้าหลาย มื้อนี้เฮาเน้น วิตามินซี
นี่ครับ ผักผักกันหลายคุณ
เน้นสุขภาพมื้อนี้เฮาพี่น้องเนาะ
กินผักกินผักเนาะ
เมนู สุขภาพเนาะให้เมียเพิ่นนอนพักผ่อนถาพาเพิ่นไปเลาะมาเมื่อยวันหยุดเพิ่นเนาะไปแต่เช้าเนาะ
นี่บ้านกำลังเตรียมอะไรเตรียมน้ำ
เตรียมของนี่เนาะ
เตรียมของไอ้เฮ็ดยังซัวข้าวปุ้นนะครับเนาะ
ไอ้ ต้มน้ำยาปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
เมาแล้วน้ำได้ไหล
ต้มน้ำยาปลาแดก ใส่กระส่ายใส่หอมแดงกันซิเนาะใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ
เขาใส่ปีกป่นหรือไป
ใส่พริกป่นเอาเนาะต้มน้ำยาปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคือ
ปีกป่นเนาะ
ข้าวปุ้นซ่าวนะพี่น้องเนาะ
คล้ายๆกัน
นี่คล้ายๆกัน
ลวกผักกินกับความหน้าบ้าน กวางตุ้งป่ะ
ลวกลวกผักกระจ่อนก็ได้
นะ
ผักกับผักปลาลายแห้งมื้อนี้เฮา บ่าวแทบมันคือสิรับ รับสารอาหารเพียงพอเฮากินผักกินหญ้าเอ้ยบ่แม่นกินแต่ผักกับหญ้าบ่กินเนาะ
กินแต่ผักพอแล้วบาแทบเนาะ
คือกินอยู่บ่หญ้า
พ่อครัวพ่อครัว
บ่บ่แทบบ่ทันเว้าเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยจักเป็กสองเป็กบ่ได้จักสิเว้าเนาะ
มันมัน มันล่ามันล่ามันมามันล่าเออ
เออเพิ่นล่ะ อ่า
เออ
มาพี่น้องงานเก่าผมแล้วส่งมาตรวจงานนะ
อ่ะเราสมมติตรวจงานล่ะ
ไปแต่ได้กินอยู่บ่เราอะ
มันบ่ตายตึง
เอาหอมมาตาย
ผมว่าตายใช่ไหมครับพระนาสงฆ์
ตีนเห็น
สมมติตรวจงานกันวันนี้ยังกิน
ยันลูกอยู่หน้าบ้านพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สั้นไปเลยพี่น้องคลิปหน้าคลิปจะไปเราติดตามสองเบาเลยแล้วพี่น้องเนาะเขาจะกินซอยจุจะพาเมียกินซอยจุอีกแล้วพี่น้อง
อี ใส่จุเนาะ
คนอะไรกินเนื้อดิบ
เอ้ยกินไม่เป็น
ๆคั่วกับอย่าพวกแน่นะพี่น้องเนาะ
เออธรรมดาคนพอคั่วกับข้าวกับน้ำ
ว่าพี่น้องจะพอคลิปหนาครับ อย่างโอ้ผมห้อยโอ้แล้วส่งในบอกห้อยมาพอดีเออนี่
ใส่บ่ให้บ้าน
เขาเสียไม้ห่วยใส่ กระปุ่นเนาะสัวกระปุ่นเพชรคือสวงวะสวงวะเนาะ
เฮ้ ย เอาเป็นเผ็ดได้บ้านเด้อ
หอยเสรีนะส่ง ไปไต่มา กับมือแบบ
เอาเป็นเผ็ดเด้อ นี่สวงนะ
ก็มือไต่แล้วส่งมาเนาะหมดแล้ว แล้วพี่น้องจะพอคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้สั้นไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
เนี่ย
ข้าวหวาน
เนี่ยเนี่ยโอ้ต้นไหนยังก็ลูกไก่ดาวลูกไก่ลูกไก่